สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ภูมิใจมาทำอะไรครับ
มาไหว้พระ
มาไหว้พระแล้วก็มาที่ เขาหิน เขาหินงูนะครับ เดี๋ยววันนี้น้องภูมิใจจะพานำเที่ยวนะครับ
คงเป็นงูแหละเยอะ
วันนี้ไปมากี่ที่แล้วครับ
แม่ที่นี่มันมีงูไหม
เขาหินงูกำลังเดินทางครับ
แม่พ่อได้มิวเอ็กด้วย
มีเอ็กสีอะไร
สีขาว
โอเค ครับผม คัดกรองก่อนนะครับ คัดกรองก่อนนะครับ เราสแกนหน่อย
ดีๆนี่เขายังห้าสิบห้าสิบก็ยังยังไม่สั่งแล้วสั่งกันจบพรบฉุกเฉินลงทะเบียนไปข้างล่างมายังครับ มาพยายามเชิญลงครับทุกท่านนะ มากี่ท่านลงด้วย
ครับ
เชิญครับ ใครชนะได้หนึ่งเครื่องกับหนึ่งท่านให้ผมดูหน่อยครับเช็คอินมาเลย ปากกาสีชมพู
เช็คแล้วค่ะ
ครับเชิญครับอย่างนี้เชิญเลยที่ยังไม่ได้เช็คอินก็ใช้ใช้มือเขียนเอานะครับ ครับเชิญครับท่านต่อไปเชิญ
มาหนู
ยัน
ได้ปากกา
ไม่ออกจอย
ฮะไม่ใช่นะ
อะไรอ่ะพ่อ
ได้ครับ
หมาไปทางเหรอ
ได้
เขียนชื่อว่าอะไรเนี่ย
เขาหินงู
เขาหิน
จ๋า
มาแล้วครับ
อ๋อเห็นใบน้ำด้วย
โอเค เห็นงูยัง
ยังไม่เห็นดูตัวจริงเลย
เห็นงูยัง มาเข้าร่มดิ
เห็นแต่เสียง เห็นแต่เสียง
มีงูให้ดูดิ
เห็นเห็นแต่ เสียงอ่ะ เห็นแต่เสียง อ๋อ
ครับ
ไอตรงที่ใจได้ยินเสียงใช้เสียงงูไหม
ไม่ใช่เสียงจิ้งหรีดเลไล ถึงแล้วครับ
วันนี้จะเคยมายังอ่ะ
ห้ามให้อาหารลิงนะครับ
เพราะวันนี้จะเคยมายัง
ยัง
ยังแต่ว่าสะพาน สะพานเหมือนวัดที่จะเคยมาเลยเหรอ
ใช่
มาจูยังไม่ ไม่ ไม่รู้อ่ะ ใช่มีปลาด้วยแม่
ครับโอ้โหฝังเลย
อ้าววันนี้ยังไม่เคยมาเหรอ
โอ้โหนี่ไม่ใช่วัดลูก
ไม่ใช่ว่ามันคือที่ดูงูเหรอ นั่นไงว่าเรามีเรือถีบด้วย
อืม ไม่ปลาเต็มเลย
ปลาอะไร
ถึงแล้วครับ เขาหินงู
ปลาอะไรพ่อปลาตะเพียน
อืม
เฮ้ยมีเรือถีบด้วย
อีกไหมอ่ะยาย
ไม่อ่ะ
ฮะ
เมื่อย
เหนื่อย เขามีให้อาหารปลาด้วยนะใจ
ปลา
ข้ามไปแค่นี้ก็พอมั้ง
ถ้าจะข้ามไป ไปดูงูเหรอ
มาไม้กลางร่มก่อน
ถ้าจะข้ามไปดูงูเหรอ
หมูที่ไหน
อ้าวหันหน้ามาหน่อยกับแม่
ใช่
หันหน้าไปหาพ่อ
ผมมือด้วย
เฮ้ย
เอาไม่เอาร่มเหรอ
ถ่ายคลิป
ก็ถ่ายอยู่ไงครับ
ไหนเปิดคลิปเปิดคลิปเปิดคลิป
มาแล้วครับ ภูมิใจเดินมาแล้วครับ ข้ามสะพานเขาหินงูนะครับ แดดร้อนไหมครับวันนี้
เป็นนกอะไรใจ เอาจูเอากลางให้พุ้งใจที่ เอาผมเอากลางให้พุ้งใจ ยางประทันดอก เจองูสักตัวไหมใจ
อ๋อย้ายนี่เนาะ
ใจ
อะไร
ปลาอะไรสีส้ม
ฮะ
ปลาอะไรสีส้ม
ปลาครับ
ปลาสุภาพ
นู่น
เต็มเลย
บ่ออย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ
แม่ งปลามันเรืองแสง
ปลามันเป็นสีส้ม
ป่านเห็นแสง
เฮ้ยตัวนี้มันมันเรืองแสง
มันเป็นสีส้มมันไม่ได้เรืองแสง
ปลาซากุระ
มันเรือง
มีปลาขาวปลาสีขาวนะ
ปลาขัด
ปลาสีขาว ร่างไก่เว้ย
ปลาขาวปลาขาวเผือก อันนี้คืออะไรเนี่ยเผือกเผือก ปลาขาวเผือก
จอยไอ้ไม่ใช่จอย ไอ้ตังมันก็เลี้ยงจนโตขนาดนี้แล้วมันก็ตายเนาะน่าสงสาร
ลอยปลาขาวเผือก ไม่ใช่ปลาขาวสีขาว ปลาปลาขาวเผือก
โอ้โอ้โอ้เผือกก็เผือก
ใจดูนก
ยายยายก็เป็นนกแสกยายก็อยู่ในโฮมยาย
ใจดูนก นี่นก
บรรยากาศเขาหินงูนะครับ
เดี๋ยว
โค้งนี้ก็พอแล้วมั้ง ไปแค่นี้แหละ
อันนี้น่าจะไปโผล่ข้างบนหรือเปล่าพี่ ที่เราขึ้น มาแล้วมีไม้กั้น ถ้าไปต่ออ่ะ
ก็เดินไปไหน
ขึ้นไปข้างบนนู่นเหรอ กลับดีกว่า
ไปถึงไหนอ่ะ
โน่นนะ
มันไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูโค้งนะ
อืม
อะไร
เยอะมากเลย
ต้องแวะด้วยเหรอ
อืม เฮ้ยวิ่งไป
ฮะ
มันได้
พูดสิพ่อ
เอาก็นี่ไงก็เดินอยู่ครับโอ้ยเสียงอะไรครับ เสียงงูเปล่านะ
อะไรมันอยู่ด้านบนอย่างนี้ มันมีงูไหม
มันก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกัน
เดินไปถึงร่มนี้ก็พอมั้งใจ
อืม
จะเดินให้สุดเลยเหรอ
แล้วเราจะเข้าไปในภูเขาเหรอ
เราเข้าไปในภูเขาแล้วเหรอ
ก็ถ่ายครับ
อ๋อทางตาเอ๊ะ มันโค้ง ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค เอ้า ทุกคนอ่ะ
ทุกคนเลี้ยวกลับไปแล้วเขาไม่ไหว
ทุกคนไป ทุกคนมาอยู่ไหมอ่ะ
ไม่แล้วครับ
ทำไม
ไม่ชอยพายาย กลับแล้ว
นี่ไงนั่งพักไหม
พายายไปรอที่รถเหรอ
ใช่ยายไม่ไหว
พายายไปรอที่รถเหรอ
ครับผม
ไปเดิน
เดินกลับเหรอ
ไม่เดินไปดู
จะเดินกลับ
เดินไปดูก่อน
มันมีเส้นทางไหนอีกไหม
มีเส้นเดียวนี่แหละ
ไปดูก่อนไหม
อยากให้มาด้วยอ่ะ
ยายเดินไม่ไหวครับ
ทำไมอ่ะ
ยายเหนื่อยแล้วยายเหนื่อย
ยายยังไม่แก่อ่ะ
ก็ไม่เหนื่อยดูพื้นยายเหนื่อยแล้วยาย
เราต้องไปให้สุด เราจะรู้ว่ามีอะไรที่ปลายทาง บรรยากาศร่มรื่น ท่ามกลางภูเขาแสงแดด
ยายไปอยู่นู่น
ทำไมอ่ะ เป็นน้ำอเมซอนเหรอ
ใช่ใช่ไหม เป็นน้ำอเมซอนใช่ไหม
ใช่เหลืองเหลือง น้ำเหลือง
เหลืองหรือเขียว
เหลือง เหลืองเขียวอ่อน
<chuckles> สรุปสีอะไร
ไม่รู้ลมไม่ตกลง
นี่ไง
อะไร
ถึงแล้ว
สุดแค่นี้จะตรงนี้ที่จอดรถ
ฮะ
ใช่ไหมต้องขึ้นไปศาลาไปเดินกลับ
อืม
สุดแล้วอ่ะ
สุดเส้นทาง
เดี๋ยวเรา
อ่า ได้เวลากลับเอาหันหน้ามาหน่อย
ก็กลับ กลับ ไปเหรอ
ดูไปถึงวัด
อ้อมไปอยู่เหรอ ไปวัดต้องไปวัดหลายที่
อืมยายว่าจะแวะไปหาตาไม่รู้จะไปหรือเปล่า
จะบอกว่าจะไปหาตา แต่ทุกคนจะไป
ตาจะ
แต่ทุกคนจะไปหาตาเหรอ
ไป ไปมาอยู่ในร่มนี่ นี่ เนี่ย เออ เดินตรงนี้ นี่ เดินตรงนี้ โอเค
ชอบสี
โอเค เดินตรงร่มแหละ
อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องเอออันนี้ไม่ควรหรอก
ไม่เอา
โอ้โฮ เดินเร็วจังเลย ตัวเล็ก ๆ เนี่ย
ใจเหมือนกันนะใจ คุณใจชอบเที่ยวแบบ
ก็ไป
adventure เหรอ
แม่แล้วก็ไปวัดอันไหนต่อ
มันต้องถามน้าจอยก่อนครับ
พระจอย
วันนี้น้าจอยพาเที่ยว
แม่จอยพาเที่ยวเหรอ แม่จอยพาน้ำเหรอ
น้องเองกับหลวงตา ใช่ครับ
ไปดูต้นไม้ข้างบนดิ ต้นไม้ข้างบนภูเขา
เป็น
นู่น
นู่นเหรอ
น่ะเห็นไหม
ห้องมันตั้งอ่ะ
<chuckles> มีกี่ต้น
สอง สามต้นมีต้นแห้งด้วย ตรงนี้ก็อีกอีกต้น อืม
เขาหินงู สะพานงู
ทำไมเขาถึงเรียกว่าเขาหินงูแต่ สะพานมันเป็นแบบ
ถึงไปถึงยัง
สะพานเหมือนงูเหรอ งูไง ใช่ไหมสะพานมันแบบโค้งไปโค้งมาเหมือนงูใช่ไหม
อันนี้อะไรใจเชือกคนไต่เขา
อืม
เนี่ย
เขาเลยบอกเขาหินงู
ขึ้น ไหนอ่ะ เดี๋ยวเขา
นู่นนะจอยอยู่นู่น
ใช่ไหม
เห็นไหม
ไม่เห็น
นู่นโบกมืออยู่นู่นโบกมือให้สิ
นู่น
โบกมือให้ได้จอยเร็ว เห็นยัง
นี่เหรอ
อืมโบกมือ
แล้วอยู่กับใคร
ไม่รู้โบกมือ
เอาไปแล้ว
ไม่เข้าไปแล้ว นี่ไงใครนะ ใครใส่เสื้อสีเทา
นาเต้เหรอ
ใช่เรียกสิ
นาเต้ แล้วยายอ่ะ
อยากนอนแล้ว
พอ
สวัสดีเราคุณใจด้วย
พอฟันว่าถีบอ่ะ
มันร้อนลูก
แม่ รถถีบมันมีร่มนะ
ไม่ตอนขึ้นเรือไปแล้วมันร้อน
นั่งมันร้อนเหรอ ทำไม ทำไม
บ๊ายบายหน่อย